สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่อง บริการหลังการขายสำคัญไหมครับ สำหรับประตูนี่สำคัญมากเนาะเพราะว่าประตูเนี่ยมันจะอยู่นอกบ้านตากแดดตากฝนนะครับ ทั้งวันทุกวันแล้วก็ใช้งานทุกวันเปิดปิดเข้าออกบ้านเสื่อมสภาพก็เป็นปกติอยู่แล้วต้องมีนะเพราะฉะนั้นเวลาท่านเลือกซื้อประตูนะครับ ให้คำนึงถึง บริการหลังการขายด้วย ให้ดูบริษัทที่เชื่อถือได้นะครับว่าเฮ้ย ไม่ใช่ ทำกับประตูไปแล้วอีก 5 ปีตามหากันไม่เจอ <laughs> ก็ต้องไปหาเจ้าใหม่มา service ซึ่งเขาก็จะ up ราคาบวกราคามันไม่ค่อย นั่นเท่าไหร่อยากให้เป็นเจ้าเดิมดูแลมันจะดีกว่านะเพราะฉะนั้นเวลาซื้อประตูอย่าลืมคำนึงถึงบริการหลังการขายด้วยนะครับ มันสำคัญมากๆนะครับหจก JS อัลลอยสแตนเลสของเราเนี่ย ด้วยประสบการณ์การทำงานและบริษัทเราเปิดมา มากกว่า 25 ปีเนาะ เราก็ได้อยู่กับวงการนี้มายาวนานมากเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นการดูแลหลังการขายนี่เรามั่นใจมาก เรามั่นใจเราดูแลลูกค้าได้ถึงอยู่ถึงเลยแหละครับ แล้วก็ในส่วนของมอเตอร์รีโมทเนี่ยเราก็มีการ รับประกันคุณภาพ 2 ปีเต็มนะครับ แล้วในส่วนของการบริการหลังการขาย เรื่องประตูเสียนู่นนี่นั่นเนี่ยเราไม่นับนะเราไม่นับอายุว่าจะต้องบริการคุณกี่ปี แต่เราจะดูแลให้คุณตลอดไปนะ มั่นใจใน JS อัลลอยสแตนเลสกับการบริการหลังการขายได้เลยครับ